ได้เวลาทำกับข้าวอีกเหมือนเดิม มาครับวันนี้ แกงป่ามะเขือใส่ไก่บด ผัดกระเทียมหอมๆก่อน ปิดฝาไปก่อนครับรอน้ำเดือด น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยว เราใส่ไก่ บดที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ กระเด็นใส่มืออีกคุณผู้ชมเอ้ยน้ำก็แห้งร้อน มือก็ยิ่งมีข้างเดียว ใส่ลงไปทั่วทั่ว บี้ๆหน่อยแต่มันจะเป็นก้อน คนสักหน่อย ตอนแรกว่าจะเอามาคั่วแห้งๆเหมือนคั่วหนู ก็เลย เวลาไม่ค่อยมี เดี๋ยววันนี้เอามาแกงป่าดีกว่า เร่งไฟหน่อย เดี๋ยวรอน้ำเดือด ใส่มะเขือ ก็น้ำเดือดอีกรอบปรุงรสครับ น้ำเดือดละ นี่เราก็ ใส่มะเขือเลย อืม น้ำเดือดละปิดฝาหม้อไว้อีกรอบหนึ่ง น้ำเดือดนะครับมาปรุงรสกันครับ อันดับแรกเลยของเราที่ขาดไม่ได้ ผงนัวผงนัว ใส่เข้าไปใส่เยอะนัวเยอะ ใส่น้อยนัวน้อย ตามรสดีก้อนลงไปเลย ใส่น้ำปลาไปเยอะ ใส่เยอะเสียบเยอะ เค็มเยอะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ชิมเบิงอีกรอบ โอ้โหอร่อยอร่อย สุดท้ายท้ายสุด ใส่ไปเลย แมงลักกะเพราอะไรมีเราใส่รสใจหมด อร่อยหมด เสร็จแล้วครับ ครับกินข้าวด้วยกัน